ประเด็นดราม่านางแบบไทยในญี่ปุ่นนะครับเสียความรู้สึกนะครับเพราะว่า ไปรับงานถ่ายแบบให้กับช่างภาพท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ ปรากฏว่าช่างภาพรายนี้เนี่ยนะครับเอารูปเนี่ยนะครับไปตกแต่งนะครับตกแต่งไม่พอนะครับปรากฏว่าเอา AI เนี่ยนะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะฮะ เอามา generate รูปหน้านะครับของตัวเองเนี่ยปรากฏว่าไอชุดที่ใส่เนี่ยเป็นชุดเป็นหุ่นของตัวเองแต่หน้าที่เอาไปโพสต์เนี่ยนะครับ เป็นหน้าของ AI กลายเป็นคนอื่นไปเลยนะครับแล้วเอาไปโพสต์ผ่านโซเชียลเนี่ยตัวเองเนี่ยก็มองว่าเฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้นะฮะไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยนะครับช่างภาพทำได้เหรอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสียความรู้สึกมากเลยนะครับเพราะว่าแทนที่ตัวเองจะ ได้รับ เขาเรียกยังไงนะคำที่ได้รับคำชมนะฮะได้เป็น portfolio ของตัวเองว่าตัวเองไปถ่ายแบบให้กับช่างภาพคนนั้นคนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเสียความรู้สึกนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ในโซเชียลนะครับก็มีความเห็นหลากหลายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะว่าเฮ้ยเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายหรือเปล่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ตามพรบลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีโทษทางอาญาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคดีที่มีโทษทางอาญาเนี่ยต้องตีความโดยเคร่งครัดนะครับ ซึ่งลิขสิทธิ์เนี่ย ในเรื่องของนางแบบเนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่มีนะฮะ ลิขสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือลิขสิทธิ์ของภาพถ่ายเท่านั้นนะครับเมื่อตกลงว่าจ้างทำของกันนะครับคุณไปรับจ้างเขาไปถ่ายแบบให้เขาเนี่ยตากล้องเนี่ยนะครับ ชักภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดชัตเตอร์แล้วเนี่ยลิขสิทธิ์ตกเป็นของช่างภาพนะฮะตกเป็นของช่างภาพนะครับภาพถ่ายดังนั้นแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ได้ตราบใดที่ไม่ทำให้ตัวแบบเนี่ยเสียหายนะครับการเอาไป generate AI หรือเอาไปตกแต่งเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่เข้าข่ายที่จะทำให้นางแบบเสียหายนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตัวนางแบบไม่สบายใจที่จะเอา รูปเนี่ยนะครับให้ตากล้องเนี่ยนะครับไปทำ generate อะไรต่างๆหรือเป็นหน้าของ AI เนี่ยก็ต้องตกลงกันไว้ตั้งแต่ต้นให้ชัดเจนนะครับว่าไม่อนุญาตให้เอาไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลง จนไม่เหลือเค้าโครงเดิมอันนี้ต้องมีข้อตกลงอย่างนี้นะถ้าไม่มีข้อตกลงอย่างนี้เนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในขอบข่ายของตากล้องช่างภาพผู้ว่าจ้างที่จะสามารถทำได้นะครับ ประการต่อมาเป็นเหตุละเมิดหรือไม่ ผมก็มองว่ามันก็ยัง ไม่เข้าข่ายที่จะไปทำละเมิดเขานะเพราะว่าในเรื่องของตัวนี้เนี่ยนะฮะ คือมันเปลี่ยนแปลงหน้าไปก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เข้าข่ายที่มันจะละเมิดมันยังอยู่ในขอบข่ายของสัญญาจ้างที่จะสามารถทำได้ตราบใดที่ยังไม่ได้เอาไป เปลี่ยนแปลงรูปหน้าไปประกอบไปถอดเสื้อผ้าที่มันจะกลายเป็นภาพลามกอนาจารหรือว่าทำให้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียเนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในขอบข่ายทำได้นะ แต่ถ้าเอาไปทำให้มันเสื่อมเสียแล้วมันโดนทัวร์ลงอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้อาจจะเข้าข่ายทำให้เสียหายนะ แต่ว่าเรื่องของความที่มันไม่สบายใจเนี่ยผมก็มองว่ามันยังไม่เข้าข่ายการที่จะละเมิดแล้วก็เรียกค่าเสียหายได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเคสนี้เนี่ยความไม่สบายใจความไม่พอใจเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายเสมอไปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของทนายเจ มีสาระมีความรู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับ สวัสดีครับ